สอนจารึกที่เห็นอยู่ดีมิใช่เรื่องง่ายนักที่คนไทยจะได้พบเพราะนี่เป็นคำพีโบราณทางพระพุทธศาสนารักษาไว้ในวัดที่เก่าแก่นับเป็นพันๆปีก่อนที่ทุกอย่างจะลบเลือนอักขระที่ยืนยาวมาถึงทุกวันนี้กำลังได้รับการสืบคน้นเพื่อเผยให้เห็นความหมายที่ซ่อนอยู่อีกครั้งและเป็นความหมายที่เกิดจากการปฏิบัติมิใช่เกิดจากการตีความเหมือนดังที่ผ่านๆมา ย้อนไปในประวัติศาสตร์จะพบว่าความเข้าใจจากผู้ที่ไม่มีโอกาสปฏิบัติให้เข้าถึงส่งผลให้คำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกตีความแตกต่างกันออกไปเสมอๆกระทั่งถึง400ปีหลังพุทธปรินิพานคำสอนก็มีมากถึง18นิกายแต่นับจากวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพบุญีสดจันทสโรได้ค้นพบวิชาธรรมกาย ความรู้ดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหลือเพียงหลักฐานที่จะนำมายืนยันถึงความมีอยู่จริงของพระธรรมกายในตัวได้ดังนั้นด้วยมโนปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโยที่ปรารถนาจะค้นหาคำสอนดั้งเดิมอันเป็นคำสอนเดียวที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับคืนมาหลวงพ่อท่านเชื่อมั่นว่ายังคงมีหลักฐานปรากฏอยู่ แต่กร,กระจายไปทั่วภูมิภาคในโลกใบนี้จึงได้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยซึ่งมีชื่อย่อว่าดีรีและได้มอบนโยบายให้พระครูวิเทศสุธรรมยานสุธรรมสุธรรมโมและหมู่คณะดำเนินการเพื่อค้นหาหลักฐานดังกล่าวตลอดระยะเวลากว่า13ปีของความทุ่มเทของคณะทำงานนักวิชาการลูกพระธรรม ผู้มีหัวใจปรารถนาจะทำความฝันของหลวงพ่อให้เป็นจริงโดยการค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องกับวิชาธรรมกายไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่ปรากฏในรูปของการจดจารลงในคำพีพุทธศาสนาโบราณบนใบลานกระดาษพาับสาหรือบนเปลือกไม้รวมไปถึงศิลาและจารึกต่างๆหรือหลักฐานทางด้านพุทธศิลป์หรือสถาปัตยกรรม ได้สร้างความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องให้กับการสืบค้นหาหลักฐานวิชาธรรมกายอันเป็นคำสอนเดิมแท้ของพระพุทธศาสนาอีกทั้งยังได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงต่างๆทั่วโลกอาทิมหาวิทยาลัยซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียมหาวิทยาลัยโอทาโกประเทศนิวซีแลนด์มหาวิทยาลายาั Zealand, าวย,าลายวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยออสโลประเทศนอร์เวย์มหาวิทยาลัยเคลานียาประเทศสีลังกาและมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และการศึกษาค้นคว้างานวิชาการระดับมาตรฐานสากลในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้สถาบันดีรี่ยังได้สร้างบุคลากรน,นักวิชาการทางพระพุทธศาสนา เพื่อศึกษาค้นคว้าคำพีปฐมภูมิจากดินแดนต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินแดนพุทธภูมิหรือดินแดนที่มีการเก็บรักษาคำพีโบราณทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ทั้งในซีกโลกตะวันออกและตะวันตกโดยอาศัยวิธีการศึกษาค้นคว้าที่มีลำดับขั้นตอนเป็นระบบสากลและได้รับการยอมรับจากนักวิชาการต่างๆทั่วโลกเพื่อให้ผลงานวิจัยที่เผยพแพร่ออกมานั้นมีมาตรฐาน และสามารถเผยแพร่ไปได้อย่างกว้างขวางดังเช่นเมื่อปีพุทธศักราช2,557ที่ผ่านมาได้มีการจัดพิมพ์หนังสือในชื่อว่าหลักฐานธรรมกายในคำพีพุทธโบราณซึ่งเป็นการรวบรวมงานวิจัยของนักวิจัยแห่งสถาบันดีรีเพื่อถวายพระสังฆาธิการทั่วประเทศในวันคุ้มครองโลกทั้งยังได้แจกจ่ายไปยังสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศและทั่วโลก เพื่อเป็นข้อมูลให้กับนักวิชาการและผู้สนใจในคำสอนทางพระพุทธศาสนาได้ศึกษาค้นคว้ากันอย่างกว้างขวางและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ในวาระเดียวกันยังได้จัดให้มีงานสัมมานาทางวิชาการเกี่ยวกับประวัติพระพุทธศาสนาในมุมมองทางโบราณคดีและผลงานวิจัยเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิวิชาธรรมกายและแบบโบราณซึ่งงานสัมมานาในครั้งนั้น ได้รับการตอบรับดียิ่งจากนักวิชาการทั่วประเทศและจากสถาบันต่างๆทั่วโลกในการค้นคว้าและวิจัยอย่างต่อเนื่องบัตรนี้ก้าวที่สองของความสำเร็จในการทำความใฝ่ฝันของหลวงพ่อให้เป็นจริงได้ปรากฏขึ้นแล้วโดยคณะทำงานนักวิจัยลูกพระธรรมสามารถรวบรวมหลักฐานที่เป็นเครื่องยืนยันว่าคำสอนวิชาธรรมกายดังกล่าวนี้ มีปรากฏอยู่จริงและเป็นที่รู้จักของชาวพุทธมานานแต่โบราณโดยการที่คณะทำงานวิจัยได้ศึกษาและพบหลักฐานคำพีพุทธศาสนาโบราณที่มีอายุกเก่าแก่กว่า2,000ปีจนถึงยุคสมัยปัจจุบันได้จำนวนหนึ่งและมีผลการวิจัยเสร็จทันตามรอบเวลาที่ลูกพระธรรมนักวิจัยทุกท่านตั้งใจที่จะน้อมถวายบูชาหลวงพ่อ